พินทุมาศ
พระเจ้าค่ะ
พ่อไม่นึกเลยว่า เจ้าจะรู้ใจของเสด็จพ่ออย่างนี้
ทำไม
สตรีผู้นี้ คงจะมาถวายด้วยเสด็จพ่อขอบใจนะลูก
เออ
ฝ่าบาทเจ็บอยู่พะยะค่ะ
พระบิดา
เดี๋ยวพ่อใจเย็นก่อน
ไม่ใช่แล้วพระบิดา
อะไรลูก
พระบิดาแก่ขนาดนี้เป็นมะเร็งขนาดนี้ยังจะ หาความรักอีกเหรอ
เดี๋ยว ลูกพ่อดูยังไงว่าพ่อเป็นมะเร็งลูก
ก็ดูจากผมมาพระบิดา
โอ้
ไปทำคีโมมา
กูอยากสิ้นพระชน แล้วเขาเป็นใครลูก
เขาเป็นคนรักของเกล้ากระหม่อมพระเจ้าค่ะ
คนรักของเจ้า
ใช่พระเจ้าค่ะ
น้องเจ้านั้น ยังเด็กยิ่งนัก เบาๆนะลูกเดี๋ยวตังขโมยจะกินเอา
เสด็จพ่อเพคะ
จ๋า
หม่อมฉันไม่คิดเลยว่าหม่อมฉันจะมาเจอเสด็จพ่อในสภาพแบบนี้นะเพคะ
มันเกิดสงครามขึ้นเลยลูกเอ้ย ลูกรักของพ่อ
พระบิดา การในครั้งนี้ในเมื่อพระบิดาบอกว่าไอ้กมลสิงห์มันมีคนทำร้ายพระบิดา
ใช่
อยู่ในสภาพถึงขนาดนี้ งั้นเกล้ากระหม่อมเป็นลูก เกล้ากระหม่อมคงทนดูไม่ได้เพราะฉะนั้นเกล้ากระหม่อม จะไปแก้แค้นให้กับพระบิดาแต่การยกทัพไปในครั้งนี้ เกล้ากระหม่อมต้องการกำลังใจ
ต้องการกำลังใจ
อยากจะให้พระบิดานั้นติดตามเกล้ากระหม่อมทั้งสองคนไปด้วยพระเจ้าค่ะ
เออ เดี๋ยว เดี๋ยวพูดอะไรออกมาลูก
ถ้าเกล้ากระหม่อมไม่มีพระบิดาเกล้ากระหม่อมคงทำศึกไม่ชนะแน่นอน
โอ้ โห สภาพพ่อแบบนี้เนี่ยพ่อไป ลูกส่งพระปิ อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ
พระบิดาต้องติดตามเกล้ากระหม่อมไปพระเจ้าค่ะ
ส่งพระวิราชมาหรือเปล่าเนี่ยฮะสติมึงดีปะเนี่ย โอ้
ทำไมล่ะพระบิดา
ขอเดชะ องค์สมเด็จพระบิดา องค์พระบิดาถึงจะประชวร จะทรงม้าทรงช้างคงจะไม่ไหวกระหม่อมฉันจะอุ้มพระบิดา ไปดูว่าพระน้องท่านนั้น มีฝีไม้ลายมือในยุทธภพแห่งนี้มากน้อยเพียงใด
ลูกพ่อ
เพราะฉะนั้น
พ่อก็อยากไปนะลูก
ไอ้กมลสิงห์วันนี้ระหว่างมึงกับกูเห็นดีกัน
ขอให้เจ้า มีชัยชนะแล้วลูกนะ พ่อไม่ไหวจริง
ฝ่าบาทไปด้วยกันเถอะพะยะค่ะ
โอ้จะพูดอะไรของเจ้าเนี่ย โอ้
เออเอยสั่งทหารยกทัพ เออ เอยกำกับพล กูจะไปเงยผจญเงยเงยต้องพ้นภัย
เออ ฟังคำเอ
พร้อมนะพระบิดา
ไม่พร้อม
ย
โธ่
น้องชายพี่จะนำเอยทัพใหญ่เอย เข้าโรมดัน
เชิญเสด็จพะยะค่ะ
เสด็จพ่อ
เสด็จพ่อต้องไปนะพระเจ้าค่ะ
หม่อมฉันขอให้เสด็จพี่มีชัยกลับมาเพคะ
ไปเป็นมิ่งขวัญกำลังใจให้กับพระน้องท่านพินทุมาศ
เชิญเข้าพักเถอะพระเจ้าของพี่
เชิญเสด็จพะยะค่ะ
ไปเถอะพระบิดาพระบิดาต้องเป็นกำลังใจให้เกล้ากระหม่อมทั้งสองคน
จะแบกเลยลูก
ระวังระวังระวังพะยะค่ะ
โอ้
ไหวนะเสด็จพี่
ระวังระวัง
โอ้
ระวัง
หนูเฝ้าเมืองนะลูกนะ
ฝ่าบาท
โอ้
โอ้ระวังพะยะค่ะ
ได้ข่าวว่าศึกสงครามสงบแล้ว เราคาดหวังว่าราชโอรสของเราต้องมีชัยชนะอย่างแน่นอน
หม่อมฉันก็หวังว่าจะเป็นเช่นนั้น และหวังเพียงว่าพานุราชจะพาพระคู่มั่น มาสู่อ้อมอกของกมลสิงห์ได้อย่างปลอดภัยนะเพคะ
ใช่แล้ว
พระพี่นางกลับมาครานี้ แต่งสองคู่เลยนะพระเจ้าค่ะ
ไม่ปฏิเสธอยู่แล้วเพราะเตรียมชุดเจ้าสาวเรียบร้อย
ลูกใส่สีนี้เลยเหรอ
ชุดเจ้าสาวเลยเพคะ
คุณแม่ชอบชอบลูก
สุนันทา เจ้ารอเขาอยู่ที่นี่ก่อน
สวยงามมาก
เธอสองคนดูแลเขาไว้ด้วย
อ้าว
เสร็จแม่
เป็นยังไงบ้างลูก
ถวายบังคมด้วยพะยะค่ะ
แม่กำลังเป็นห่วงเจ้าอยู่ทีเดียว เข้ามาสิลูก
ท่านพี่ ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
กมลสิงห์ เอ่อ บัดนี้ พี่ได้พาสุนันทาคู่มั่นของเจ้า เข้าสู่แผ่นดินของเราแล้ว
สุนันทา อยู่ที่ใดพระเจ้าค่ะน้องอยากเห็นเหลือเกิน
แต่ว่า เจ้าจะแต่งงานกับนางไม่ได้
ทำไมพระเจ้าค่ะ
เพราะในระหว่างเดินทาง เราสองคนมีใจรักกัน และบัดนี้ นางได้ตกต้องเป็นสมบัติของพี่แล้ว
ท่านพี่
เจ้าพี่พูดอะไรเนี่ย
ธนา ขอโทษ
ไม่จริง ไม่จริงใช่ไหม ลูกแม่
น้ำตาตก หัวอกเต้น มารู้ประเด็นเรื่องราว พี่มา สร้างเรื่องอื้อฉาว ให้คนเขา ต่อว่า โท พี่ชาย ใหญ่ทุจริต มาทำผิด สัญญา ท่านพี่ ทำไมท่านพี่ทำแบบนี้ ท่านพี่ทำผิดสัญญา ท่านพี่จะไม่ได้หรือยังไง
ต้องนั่งห่วงใจสับสน เพราะมาเจอคน ไม่ซื่อ ต้องถูกชาวบ้านเขาเลือ อายจนเอามือ กุมหน้า ต้องนั่งรันทด หมดสภาพ นั่งเช็ดคราบ น้ำตา
ลูกแม่ ใจเย็นๆนะลูก
น้องคงจะสิ้น ความเคารพ ไม่กล้าจะสบ ตามอง ต้องก้มหน้า น้ำตานอง ทำให้น้อง ขายหน้า ภายในอก พี่ร้อนระอุ รักแต่ มาสุ นันทาง
ทำแบบนี้ หมายความว่าอย่างไรกันเพคะพระพี่นาง พานุราช แย่งพระคู่มั่นกมลสิงห์ลูกของหม่อมฉัน หรือว่า เห็นเพียงว่าลูกของหม่อมฉันเป็นลูกเมียน้อย อยากจะทำอะไรก็ได้อย่างนั้นเหรอ
ใจเย็นๆ มีอะไรค่อยๆพูดกันก็ได้
จะเย็นได้ยังไงกันเพคะพระพี่นาง เรื่องนี้ พระพี่นางต้องจัดการให้หม่อมฉันอย่างน้อย กมลสิงห์ก็มีเชื้อพระวงศ์อยู่บ้าง พระพี่นางคงจะให้ความเป็นธรรมแก่หม่อมฉันนะเพคะ
ข้าพเจ้า นึกไม่ถึง เช่นเดียวกันว่าจะเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ เมื่อพานุราชมาบอกว่า เขาและแม่นาง สุนันทามีใจรักต่อกัน และมีความสัมพันธ์สวาทกันอย่างลึกซึ้งในขณะที่เดินทาง มาในกองค่ายนั้น ทุกคนก็ย่อมที่จะประจักษ์แล้วว่า เรื่องของความรัก มันเป็นเรื่องของบุพเพสันนิวาส คนเราเมื่อเขาเกิดมาคู่กันแล้ว ก็ย่อมที่จะไม่แคล้วจากกันไป เมื่อเขาทั้งสองได้ยินยอมพร้อมใจ ที่จะเป็นของกันและกัน โดยที่ฝ่ายชายมิได้กระทำการย่ำยี และฝ่ายหญิงไม่ได้กระทำการขัดขืนใดๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นแล้ว กมลสิงห์ลูกแม่ เรื่องนี้จะให้แม่แก้ไข ให้มันกลับคืนขึ้นมาให้ดีเหมือนดังเดิมมันย่อมจะเป็นไปไม่ได้ ลูกต้องรู้นะลูก หญิงใดเมื่อเขาเสียความบริสุทธิ์ให้กับชายนั้นไปแล้ว นางย่อมที่จะปักใจรักแต่ชายนั้นแต่เพียงผู้เดียว แต่ในฐานะที่ลูกเป็นราชโอรสฝ่ายซ้าย ซึ่งแม่ก็รักเจ้า เปรียบเสมือนลูกในไส้ของแม่ สิ่งใดที่พานุราชนั้น ได้กระทำผิดต่อเจ้าทำให้เจ้าเสียใจ แม่จะชดเชยให้เจ้าอย่างเต็มที่ขอให้ลูกได้เรียกร้องมาเถิดว่าลูกต้องการสิ่งใด
ขอเดชะ ด้วยการครานี้ ในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่าง มันเลยเถิดไปถึงขนาดนี้แล้ว เกล้ากระหม่อมกมลสิงห์ก็คงจะแก้ไขอะไรไม่ได้
ลูกแม่
เกล้ากระหม่อม จะขอยกพระคุมัน ให้กับเสด็จพี่พานุราช และจะถือสว่า เกล้ากระหม่อมกมลสิงห์ และสุนันทา ไม่ใช่เนื้อคู่กันพระเจ้าค่ะ
กมลสิงห์ สมแล้ว ที่เจ้าเป็นชายชาตินักรบ เมื่อเจ้ายกสุนันทาคู่มั่นของเจ้า ให้เป็นสมบัติของเสด็จพี่ โดยไม่ลังเล เสด็จพี่ ก็ขอยกพระคู่มั่นรัตนา ให้แต่งงานกับเจ้าเช่นเดียวกัน
เจ้าพี่ เจ้าพี่เพคะ
หากห้ามใจเสียเถิดลูกเมื่อเหตุการณ์เป็นเช่นนี้แล้วแม่ขออวยพรให้เจ้านะลูกนะ
อย่าเสียใจไปเลยนะลูก ถ้าเรื่องมันเป็นอย่างนี้แล้วแล้วก็หม่อมฉันก็ขอทูลลาเพคะ
แล้วหม่อมฉันแล้วเพคะ
เสด็จพี่
หัวใจพี่ไม่ไหวหลอกลวงแสงทำเป็นห่วงจนหัวใจร่วง แหลกลาน ก่อนบอกรักไม่อยากไหว วัน พี่จะแต่งงาน กับน้อง เฝ้าประคอง นวลนาง
พี่มาฉีกกลางซีกใจ สัญญาใจ รักน้องนั้นได้ ดังหวัง หลอกกันเองไม่เกรงใจบ้าง พี่คงได้นางร่วมหอ ไม่ฟังข้อทวงติง
บอกรัก กันแล้วไม่แคล้วเปลี่ยนไป หลอกรักทำร้ายรักหลายจริงๆเจ้าชู้ ไม่ เบรกพระเอกใจสิง ชอบลวงผู้หญิง ทิ้งให้ระทม
แล้วน้องเราจะเหลืออะไร พี่มาทำให้รักมามาลาย คืนคม เปลี่ยนคู่จริงหน้ายิ่งหายจม วอนท่านผู้ชม สงสาร มัน ทรมาน เหลือเกิน นี่คงเป็นเวรกรรม ที่เราทั้งสองคน ได้ร่วมสร้างกันเอาไว้แต่ปางเก่า เชิญพระพี่นางเสด็จเถิดพระเจ้าค่ะ
หม่อมฉันไม่มีทางเลือกแล้วใช่ไหมเพคะ
อ้าว
ภาสกร
เสด็จพี่กมลเสน เอ่อ คือว่า เก้าหม่อมฉันเองกำลังจะเดินทางไปหาเสด็จพี่พอดีพระเจ้าค่ะ ก็จะไปร่วมแสดงความยินดีที่เสด็จพี่เนี่ยกำลังจะได้แต่งงานและเสด็จพี่มาทำอะไรอยู่แถวนี้พระเจ้าค่ะ
ภาสกร การแต่งงานของพี่ และพระคุมารสุนันทา มันจะไม่เกิดขึ้นแล้วน้อง
หมายความว่ายังไงกันเสด็จพี่
บัดนี้ เสด็จพี่พานุราช แย่งพระคุมันพี่ไปแล้ว
เป็นความจริงเหรอพระเจ้าค่ะ
ความจริง
และเสด็จพี่ก็ยอมเขาเหรอพระเจ้าค่ะ ถึงแม้เสด็จพี่จะยอม แต่เก้าหม่อมฉันไม่ยอมพระเจ้าค่ะ
ภาสกร เจ้าจะทำอะไรอ่ะ
เก้าหม่อมฉันจะให้มันถูกต้อง เมื่อได้ฟัง วาจา ยิ่งทำให้ข้า โมโห อยากจับพี่ชาย คนโต นั้นเอาโซ่ มาลาม มากันแกล้ง แย่งคู่ เห็นแล้ว มันดูไม่งาม
ใจเย็นนะน้อง
เสด็จพี่
เจ้าอย่าวู่วามนะ
แต่นี่มันเรื่องใหญ่มากเลยนะพระเจ้าค่ะ เสด็จพี่ยอมได้ยังไง
พี่ทำอะไรไม่ได้จริงๆ
ในเมื่อเขาอยากจะไป ตัวพี่ก็ไม่เรียกร้อง เขาอยากจะเปลี่ยนคู่ครอง
พี่
น้องก็ไม่ต้องไปห้าม
จงฟังคำพี่เถิด ไม่ว่าจะเกิด อะไร เจ้านั้นอย่าเพิ่งขัดใจ แล้วอย่าไป ไตร่ถาม ฟังคำพี่เถิด น้องชายเจ้านั้นอย่าได้ วู่วาม
แต่เก้าหม่อมฉันตัดสินใจแล้วถึงเสด็จพี่จะยอมก็ยอมไปแต่เก้าหม่อมฉันไม่ยอมพระเจ้าค่ะ
ภาสกร ภาสกรอย่าไปนะ
ท่านพี่ ปล่อยเขาไปเถิดเพคะ เรื่องนี้เราอย่าไปยุ่งกับเขาเลยหม่อมฉันไม่อยากยุ่งเกี่ยวอีกแล้ว
ภาสกร
เสร็จพี่พระเจ้าค่ะ เสร็จพี่กำลังทำอะไร
ฝ่าบาท
เป็นเรื่องแล้ว
เอ้าอะไรกันเนี่ย
ยุ่งแล้ว
เจ้าพูดอะไรพี่ไม่เข้าใจ
เสร็จพี่จะไม่เข้าใจได้ไงพระเจ้าค่ะถ้าเสร็จพี่ไม่เข้าใจก้าวผมฉันจะบอกให้ก็ได้ เสร็จพี่กำลังทำผิด ผิดคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับเสร็จพี่ กมลสิน เสร็จพี่กำลังแย่งคนรักของน้องชายพระเจ้าค่ะ
ภาสกร เรื่องเก่ามันจบไปแล้ว กมลสิงห์ ได้มอบสุนันทาพระคุมั่น ให้เป็นสมบัติของพี่ เพราะฉะนั้น เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเจ้า หลีกทางพี่ไป
ก็หม่อมฉันไม่หลีกพระเจ้าค่ะ
มีเรื่องอ่ะ
เป็นเรื่องแล้วทะเลาะกันแน่อย่างเงี้ย
ช่วยห้ามหน่อยสิเธอมีเรื่องแล้วนะ
มีเรื่อง
ห้ามอะไรพี่น้องกัน
พี่แอมจงคิด ดีๆจะเลือกพี่ หรือพ่อ
เลือกพ่อพูดไปเลยเลือกพ่อ
พูดอะไร
คนเดียวได้สองอย่างเลยวันนี้
ไม่ใช่พ่อที่บ้านไม่ใช่พ่อที่นี่
เต็มที่
วันนี้ผมมิน มาขอ ถึงตายผมก็ต้องเสี่ยง นางเอกคณะ ของพี่ ก็มีดี มากมาย
จะเดินไม่ไหวแล้วแต่ละคน
พูดอะไรเนี่ย
อ้วนอ้วนอ้วนนางเอกอ้วนไงก็ต้องจะเดินไม่ไหวแล้ว
พูดอะไร
นี่กลับมาลวง ดวงใจ พี่เบิร์ดไป จนเกลี้ยง ต้องปล่อยเบิร์ดเดย์ยืนเศร้า เพราะเอาแฟนเขา มาเคียง
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ก้าหม่อมฉันพูดเรื่องจริง
เจ้ากำลังดูถูกเสด็จพี่
แต่ก้าหม่อมฉันพูดเรื่องจริงนี่พระเจ้าค่ะ
จริง
ให้คนกลางเขาเคลียร์มึงไม่ใช่ครอบครัวเขา
ฉันเป็นห่วงพวกท่าน
เฉย
เลือกเลยนันทยา
อดทนไว้หน่อย พรหมิน
ชื่ออะไรนะ
ไม่รู้ไม่มีอะไรต้องทนแล้วพระเจ้าค่ะ
น้ำค้างต้องเลือกแล้วนะ
รับรองไม่สิ้น
คนละเรื่องเหรอ ต่อยหน้าเลย
สัญญา
สัญญาอะไร
เราเพียงรอง เวลา
คนกลางเคลียร์ถึงจะถูก
ขออย่าเพิ่งมาโต้เทียง
ถูกต้อง
เขาคงอยู่อีก ไม่นาน
อ้าวยังไงวะ
ทั้งโรคเบาหวาน ความดัน
โอ้โหสองชั้นเลย
ไม่รอดปีนี้หรอก
ระวัง
ไอเลยไงไอเลย
เพียงเงิน ประกัน
เยอะด้วยอ่ะ
อาการเขาคัน สุ่มเสี่ยง อีกไม่นานก็คง
วย นอนเป็น ผู้ป่วย ติดเตียง
ว้ายผู้ป่วยติดเตียง
ว่าหัวหน้า เขาว่าไม่ใช่ผม
เขาว่าให้นะ
ตอนยังอยู่อีกนานอยู่อีกหลายวัน
อีกหลายปี
เลือกดีๆสิ
กลัวจะเป็นเบาหวานเป็นเพื่อนกลัวสิ
เจ้าเบิร์ดเดย์คนนี้ มันมีดี อะไร
มันหนุ่มกว่าเท่าที่เห็นน่ะ ใช่ใช่
พูดแล้วมึง
ไม่ใช่คุยกับเขา อารมณ์เสียจังเลยอะไรเนี่ย
ที่รักมานี่เถอะ
หากมันได้ น้องไป แล้วมันก็ไม่ รับเลี้ยง
มีเหตุผล
เขาไม่
ครอบครัวมันเยอะ
จะพาไปรถ มีเดีย ถ้าหากเป็นเมีย ของพี่ จะพาไปออก ทีวี จะสร้างให้มีชื่อเสียง
ทุ่มทุน
หากให้พี่ ชมชื่น จะมีเงินหมื่นเงินพัน อยากจะได้ เงินล้าน ว่าตัวพี่นั้น ไม่เกี่ยง
เงินล้าน
จะซื้อแหวนเพชร เม็ดใหญ่ๆ แล้วพี่ จะใส่ นิ้วเลียง
สายเปย์นะเนี่ย
เอาสักวงไหมนะอ้าวไป
สิบนิ้วไปเลย เสร็จพี่พระเจ้าค่ะ
โอ้น่าดู เอาแล้ว
เสร็จพี่นี่ ก้าหม่อมฉันเนี่ยมาเตือนสติเสร็จพี่ ในฐานะเสร็จพี่เนี่ยเป็นพี่ของก้าหม่อมฉัน ฟังกันบ้างเถิดพระเจ้าค่ะ
ภาสกร ผิดชอบชั่วดี พี่เกิดก่อนเจ้า เพราะฉะนั้น ไม่จำเป็นต้องมาสั่งสอนพี่
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่